แดงกับนี่คือแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้กับแดงงามหนึ่งสยามเพชรเมืองใต้ของน้องฟิล์มนาท่านนะครับ
ตัวนี้จะไม่ชนะกับ
ชนกันนกเส้นซ่องขึ้นไป
จริงแค่สามารถรองรางวัลจากรายการวัวชนกับช่องทีวีการวัวมันพันแดงวัวดีพันเดือน
ลังซาถูกกังนะครับลังซาถูกกังของนายดารุ่งบรรณาเบนนะก็ที่สำราญครับสิบเก้าและสิบสี่กับไม่ใช่สิบเก้ากับช่องเก้ากับช่องเก้า นี่สู้กันนก นี่ แดงนี่ก็เคยแพ้ลังซาก็เคยแพ้ ลังซามาเยือนตึ้งทิ้งกันวันนี้ กองเชียร์หมากับควายแดงนี่กับแควนหมากับไปนาที่ส่งกล้ามาไล่กลางแหละก็คือไปแพ้ส่งกล้ามากลางครับ นี่ แดงก็ชนดอน ตู้ขังก็ชนดอน ต่างควายต่างก็มีควายชนปั้นทึกเนื้อเรือตายมาพอต้องควรแล้ว หลังซาถูกกังจากน้ำเบนกับน้ำเบนนครที่ตำราชกับอยู่อำเภอ จางกลางนะครับเขตรอยต่อน้ำบอนจางกลาง ต้นตัวแดงนี่นาดซ่านครับ สู้กันนกกับสู้กันนกกับสู้กันนก เอ้ สู้กันนก ใครจะแข่งแรงว่าใครกันเนี่ย ใครจะไม่แรงก่อนใครกัน นี่ เป็นวัวที่ทุกขูนะครับณเวลานี้นะครับที่ว่าจนกันนกต่างควายต่างกันเคย เคยมีพดแปรพดน้ำมาแล้วด้วยกันต่างช่องควายอะไรครับเป็นวัวแต่เป็นเบอร์นึกด้วยกันต่างช่องควายมาแล้ว ไอ้เด็กแข็งแรงอยู่แล้วไอ้หลังท่านป้าบันนี้ไก่เม็ดก่อนไก่กันนี่ นี่ แดงยาวอะไรเห็น นี่หลังท่านป้าไป นี่ นี่ได้บ้าง รองลึกกับนาทีนี้ ไอ้หลังซาดเป็นรองลึกลงไปอีก ยอมแล้ว หลังซาดตุกกังถอยแล้ว นี่ยังไปได้ได้ ลอยต่อไปลอยต่อ หลังซาดตุกังยอมแล้วครับยอมแล้ว นี่แดงหลายปีพักเดียว แล้วแล้ว เก้านาทีกับแดงงามหนึ่งสยามเป็นควายชนะนะครับเก้านาทีกับแดงงามหนึ่งสยามเป็นควายชนะ ควายแดงนะครับควายแดงเป็นควายชนะนะครับ